อยู่บ่ล่ะลูก อืมมันก็เป็นของผู้อื่นวันยังคำอืม เอาไปแล้วมันก็ทำร้ายของเรา ตัวเราเอง อืมบ่เชื่อข้อดูนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏขึ้นให้เห็น เออ ผู้ใดทำกรรมเรื่องไว้ก็รอรับเอา พอบ่เคยสาปแช่งลูกหลานนี่อืมไม่เคยสาปแช่งลูกหลาน แต่คนนั้นทำกรรม อันใดไว้ก็จะได้รับกรรมนั่นนะลูกอืม อย่าคิดว่า สิร้อยนวลอืมไปได้ในชาตินี้นะลูกนะ เราก็ต้องรอรับความสูญเสียของเราบ้างเนาะ
ครับปู่
เออบาทคือบาทเรื่อง
ครับ
มือนี้คนนี้เขาบาทหนึ่งอืมมือหน้าอาจจะทกขึ้นเนาะ
ครับปู่
วันนี้อาจจะบาดเจ็บอืมแค่นิ้วมืออืมแต่มือหน้าอาจจะสูญเสียแขนขาไปก็ได้ มันเป็นแค่อย่างนี้อ่ะอืม เพราะฉะนั้น ให้มือคติธรรมสอนใจ ให้หูจักศีลจักธรรม จิตใจของมนุษย์ให้มือศีลมือธรรมบ้างนะลูกนะเอออย่าไปว่าใจเจ้าของดีอืมแต่ความดีของตัวเองทำให้คนเห็นหรือยังอืมคือแค่นี้ ก็คงจะรู้เนาะยืมเนาะอืมอ่ะรับคันอืม
ครับปู่
อันนี้ เอฟ ซี ใช้บุญที่ร่วมบุญมาผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยอืม
ครับปู่
เออหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามนางนิพาศรีโดวันแม่นบอก
ครับปู่
เออพร้อมกับนางจันทือทะนิราอืมหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามนางนุชนาถดมฤทธิ์อืม พร้อมกับนางพัทรวดี พร้อมกับนางฉลองอืมนางนิติยาตุลาคมอืมหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามคือเก่าลูกหลานพอคือเก่าอยู่
ครับปู่
ได้บ่เสียก็คือคือเก่าด้วยใจเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมาขอให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึ่งๆแล้วก็รวยทุกทั่วหน้านะลูกนะอืม อันนี้ก็ เอฟ ซี ผ่านมาทางช่องแตงโมนางจงจิตเอเบอร์ร่วมบุญมากพร้อมกับให้ติดพิมพ์งานเอามือโขกมือหลับด้วยลูกเด้อห่างมืออยู่ได้ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าอืม อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมเหมือนกันนางหนูพิงเลิศสุวรรณพร้อมกับสิริพัฒน์ นางทองคูณนางปียนุชปักกชานางอาวร่วมบุญมาอ่าขอใช้ทุกทางบุญไปเรื่อยๆพร้อมกับนางอัมพรเนาะ เอามือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะอืม อันนี้ของยายก้านเพชรกับตาทองมือสะสมสร้างโฮมกับอีพ่อร้อยเก้าทิพย์พร้อมกับนายกบนางปัทมาพรทองชื้อเออขอกราบคารวะอีพ่อว่าท่านลูกร้านพอบ่ขาดสายมาลูกเนาะอ้าวขอให้กิจการงานเจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อห่างมืออยู่ได้เจริญเจริญอืมหลายตัวเออได้รับคำอวยพรจะขึ้นดีๆเด้อ
นั่นกะตาค่ะปู่
อีนางกระตาขนาดนี้บาดเจ็บหนักอืมอีพ่อใกล้จะเอารถวิ่งบอกมารับลูกหรือยัง มันใกล้จะถึงวันที่สิบหกแล้วอีพ่อถ้างั้นลูกกั้นใจตายก่อนนะ <laughs> ลูกจะไม่มีเงินใช้หนี้แล้วนะพ่อไว้กันยืม
ครับปู่
อีนางกระตากับไปแต่ยืมตัวเนาะ
ครับ
ไปขายของมือนี่ก็จะได้สิบเจ็ดสิบแปดบาทนี่ละอืมขายของก็ขายบ่ดี
สิบ สิบเจ็ด สิบแปดบ่ปู่
เออมือนี่พอฉันยีฉันไว้เร็วว่าอีนั่งอืมกระตาคงจะได้สิบเจ็ดสิบแปดแล้วก็สิบเก้าอืมได้เท่านั้นก็ยืมขายของบ่เกินนี่หรอกสิบเจ็ดสิบแปดแล้วก็สิบเก้าได้แค่นี้อืมเออผู้ใดก็ไปซื้อซอยอีนั่งกระตาก็ไปเด้อลูกเด้อ
ครับ ครับปู่
เออฮะให้อีนั่งกระตามือโขกมือดับมือโขกมือหมันต่อขึ้นให้เราสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าไปจัดไปอืมไม่แค่นั้นละ
แตงโมค่ะ
อันนี้แตงโมเออขอคารวะอีพ่อขอโชคขอรับขอโชคอีหมานขอโชคอีหมาน
ค่ะปู่
หายไม่โชคไม่หมานทันตัว
ค่ะปู่
อืม เนาะ
จ้า
เออพ่อจะใช้เงินป๊บเรื่องเงินคืนเงินพ่อเอ้ยไว้ทำอืมเออเดี๋ยวพ่อก็จะช่วยอีนางแตงโมแบบวันนี้อีนางแตงโมมือนี้รถจะยืมมันมาขายหรือบ่
จ้าปู่
ไปยืมเอาทิปเกตไป
จ้าปู่
ไปยืมเอาทิปเกตแล้วลูกเด้อ
จ้าปู่
เหลือมาวูแม่คู่เอามาเด้อโอ้บ่ได้แบบแผงใหม่เด้อลูกเด้อ
จ้า
ได้รู้ดอกเขาแม่คู่เหมาเขาเหมือน
ครับปู่
จ้า
พ่อเห็นดูแม่เขาเอามาชงวันหนึ่ง
จ้า
แม่คู่ซื้อตัวไหนหูจักบ่
ตัวใดครับปู่
ทิปเกตกับทิปเก่า
สิบเจ็ดกับสิบเก้า
เอาเขาเอาตัวถือตัวถือเลย
ถูกแม่นบ่ปู่นี่
บัดนี้รู้ในเพียงเขาเหมือนเลย
อืม
ไปคือหมองไม้เด้อลูกเด้อ
ครับปู่
จ้า
อันนี้ของผู้ใด
มันยืดค่ะปู่
อันนี้ของยืมแล้วรวยบอก
ครับปู่
เออยืมก็อยากยืมอยากจับเหมือนแตงโมเออยืมไปยืมตัวนี้ก็ยืม
ตัวใดครับปู่
สิบหก
สิบหก
อืมยืมไปยืมสิบหกก็ยืมนั่งดูในเพียงน่ะ
ครับปู่
ไปเถอะยืมเด้อ
ครับ
จะทำว่าได้หรือว่าไปยืม
สาธุ สาธุครับปู่
ชายมือสิบหกก็ยืม
ก้านยาว
ครับ
อันนี้การง้างว่ะ
เจ้าค่ะปู่
อีนั่งการง้างว่ะการง้างแล้วไปยืมแล้วลูกเด้อมือหน้าที่เขารถกับขับอย่างเดียว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เธอยังบ่ได้มันอาบัติ
<laughs>
มันอาบัติก็คือกับพวกหญิงเงาน่ะ
โอ้เอาอีกแล้วอุ้ย
พ่อจะวางไหนของแล้วแค่ลูกไหนของลูกแค่อยากอายคนลูกเป็นเช้าเป็นนั่งน่ะ
ครับ
เป็นเช้าเป็นนั่งอยู่เงียวมันบ่มันเงียวอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ต้องนั่งเงียวดู พอเงียวก็จะไม่หาย
โอ้
พอเข้าถอยพอเข้าถอย
โอ้ย
ขันหนักขันจ่าอะไรพอแค่ โอ้พอกับบอกความจริงนะลูกเนาะ ความจริงไปถึงไม่ตายอีกอย่างการยาไม่เป็นไรนะลูกนะไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะโอนค่างวดรถมาช่วยหรอก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะปู่
ค่างวดรถงวดนี่ก็ว่าแพงหรอก ค่างวดรถอีน้ำการเงาจำไว้ให้ดีเด้อขั้นจากเหมือนงวดรถงวดร่าหูจักว่าอีน้ำการเงา
สาธุเจ้าค่ะปู่
ไปแปะโป หูจักว่าไปแปะโปไว้
โอ้
จักคลิป เจ็ดบาทคลิปเจ็ดบาทไปแปะโปไว้คลิปเจ็ดบาทก็ได้ช่วงงวดรถหัวแล้ว
เจ้าค่ะปู่สาธุ
แปะโป้ไว้แปะโป้ไว้สิบเจ็ดบาทบ่ปู่
ลูกเด้อ คลิปเจ็ดคลิปเจ็ดนะลูกนะแปะโปไว้
เส้นไหน
นะ รถอีน้ำการเงานั่นน่ะ
อืม
มันติดหนี้เขาตัว
แปะ
มันบอกทำมือเงินใจไงว่าพ่อคือรถก็คือรถขั้นติดหนีเนี่ย
ครับ
มันจะนึกตัวเมื่อไหร่เรื่อง
ครับ
มือได้พวกเขาถึงมาเยอะ พ่อกับลงรถก่อนเร็วอายคนเนาะ พ่อเห็นนี่นะใครเหียนแล้วกี่ระจ่ากับเขา เอาบ่เหียนเอาจังทันบ่เหียน
หาเหียนค่ะปู่
เอาจังคือเหียน
จ้ะปู่
ได้แล้วละ ขั้นเขามายึดก้อนก็คือลงรถก่อนเด้อเหียนเด้อให้เหียนน่ะเป็นผู้กระเจรจากับเขา
จ้ะปู่
เออว่างวดน่ะจังอ้าวว่าจังคืองวดนึงมันบ่ทันมือจ้า ขอพรทะกอนว่าฉันแปะโปว่าจะบ่รถนั่งการเง่านั่นน่ะอืมหรือโกงชาติก็คืนว่า
จ้ะปู่
แปะโป้
เขาได้โกรธเด้อลูกเด้อ เออว่าให้เขาสงสารเด้อลูกเด้อ
จ้ะปู่
อย่าไปอ้างว่าเจ้าของรวยเด้อลูกเด้อจังคันเขาว่าให้เขาพรนี้
จ้า
อืมอย่าให้เขาถึงแม่คู่เด้อลูกเด้อ
<laughs>
พ่อก็ถือบังมือบ่บู้แม่คู่น่ะอืม เขาเลยเอาถุงปานมาถูกแม่คู่ไว้ งวดมือว่างอย่างเรื่อง
ครับ
เรื่องขอขายดูถ่วงเรื่อง
ครับปู่
อืมเห็นว่าเขาด่าเรื่อง
ดาวางในปู่
เขาว่าทุกป่านนั่นถือว่าข้าง งวดนี้ไปของวดรถบาทเรื่อง
<laughs> ครับปู่
เมื่อจะเน่าขอว่าข้าง ปูคือหาขอคนว่าข้างว่า ผู้ใดว่าปูขอคนปูบอกคนเด้อ
ครับปู่
หูหนวกตาบอดบ่เรื่อง มันข้างบ่ถึงคือเนาะ
ครับ
เออมาข้างปึ่งคือนั่งแตงโม อันนี้เพราะว่าเรื่องงวดรถแหม เออเขามึงหาคือมายึดกันแล้วแต่เขาถือยึดแต่ว่าพอบ่ให้ยึด
ปู่บ่ให้ยึดแม่นบ่ปู่
สาธุเจ้าค่ะ
เออพ่อก็ได้บอกมาเรื่องมันคือหม่องไหนคือแป๊ะโป้ไว้นะเรื่อง
ครับ
เออแป๊ะโป้ไว้อืมงวดถึงมาเนี่ยคือเกิดเพราะว่าถ้าคือมันคือก็คือ
บ่ผิดครับปู่
บ่ทุกข์บ่ยากพ่อถึงไปขอเขาคนอื่นเด้อเรื่อง
ครับ
เอออันนี้ก็มือโคกอยู่เด้อ เรื่องมือโคบบ่เรื่อง
ครบครับปู่
เนาะบ่ทันขาดจักจักโมงเด้อล่ะเรื่อง
ครับ
โคบบ่เรื่องขาดมือเท่าไรเรื่อง
ครบ ห้าครับ
ขาดมือเท่าไรเรื่อง
ห้าครับ
โคบอืมน่ะเห็นบ่เห็นบ่เหียน
จ้าปู่
ผู้ใดคือเว้าอีหยังก็ตามเด้อเหียนเด้อ
จ้าปู่
เฮามืองานคือใช้มือเฮาใช้มือไปลูกอืม
จ้า
รถเข้าเขาไฟแนนซ์เฮาก็บอกว่าเขาไฟแนนซ์นะลูกเด้อเออสมควรอยู่เขาก็จะถึงมายืดบ่ต้องอายคนลูกเว้าความจริงเลยแม่นบ่
เจ้าค่ะ
จ้า
ครับ
เจ้าค่ะปู่
ปู่
อืมเฮาเป็นหนี้ก็ว่าเป็นหนี้ลูกลูก
จ้า
บ่ต้องอยากหน้าใหญ่เด้อลูกเด้อ
เจ้าค่ะ
หน้าใหญ่บ่ได้ช่วยอีหยังเฮาได้เด้อลูก
เจ้าค่ะ
เออผู้ที่รู้ได้คือคนมีเงินเท่านั้นเด้อลูกเออเป็นหนี้ก็บอกว่าเป็นหนี้เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เออจะอยากหน้าใหญ่ลูกหน้าบานชอบกระด้งก็มึงจะเขาเอาไปฟัดเขาเท่านั้นเด้อแม่นบ่ยืม
ครับ
อืมอย่าไปเกิดความอิจฉาตาร้อนเนาะลูกเนาะเออทุกสิ่งทุกอย่างมือชื่อมาแล้วก็มือชื่อไปไม่เป็นไรงวดนี้ชิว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 อะไรเนี่ย
ครับปู่
ปูชิวรู้แล้วผู้ขับเป็นเงินมันกาชิมือมองโป๊ทุกดอกยิ้ม
<chuckles> ครับปู่
ขั้นเฮ็ดด้วยใจนะเข้าใจงั้ง
ครับปู่
สาธุเจ้าค่ะ
เนาะ สำหรับงวดนี้นะพ่อจะให้อีนางก้านอย่าไปแปะโป๊ไว้แปะโป๊เขาไว้ขั้นว่ากล้าไปแปะโป๊ให้อีนางขายเหียนน่ะไป
เจ้าค่ะ
จ้า
กระรั่นตีเลย
อืมไป
จ้าปู่
งวดที่มานี่นะผู้ขายถึงใจให้ดอกว่าจังเสีย
จ้า
แปะโป๊ไว้คิดเก็บไปมึงปัญหาว่าว่าจังเสียผู้ใดก็ได้กูเหมือนกันมันจะช่างเฉยไปที่หนามันเลยเข้าใจบ่ฝนตกทางเฉยกับบ่ยานแดดออกทางเฉยกับบ่ยานมันคือแดดคือลมคือฟ้าฝนมาทางเฉยบ่อยากกูอยากจะอีเหียนพูดน่ะทางเฉยว่าไงเรื่อง
ครับปู่
อันนี้ก็ไปคู่กันไปคู่เขาเข้าใจว่าเหียน
จ้าปู่
มึงเสียว่าเอาชิปเก็ตน่ะคันมึงว่าเอากูเอาเอง
อืม
ว่าจังคือเด้อเด้อ
จ้าปู่
ไปคู่มันแล้วทำมันบ่ให้เขาเรียกต้องคู่มันชอบลูกคู่ตัว
จ้า จ้าปู่
เขามึงเงินไปได้เขาเขาว่าเขาบ่มือนะ
จ้า
จับบอกเขาแค่ลูกคู่เขาหัวดีเขาหัวดีเนาะเขาบอกว่าถือเรือนมาคักมาแง่
อันนี้ของลูก
คือจริงจังเนาะเบาอย่างไรเนาะ
ครับปู่
จริงจังคือคือ